To persevere.
คุณจะได้พบกับชายผู้ซึ่งถูกประทุษร้ายอย่างโหดเหี้ยมด้วยน้ำมือของพรรคคอมมิวนิสต์จีน สาเหตุมาจากความเชื่อของเขา ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ จูเฟิงกัววิศวกรไฟฟ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกฝ่าหลุนกงเมื่อปี 1995
And at that time,
ในตอนนั้นเพื่อนในหอพักคนหนึ่ง เขาเริ่มฝึกฝ่าหลุนกง และแนะนำฝ่าหลุนกงให้ผมรู้จัก เขาเปิดดนตรีในห้องพักบ่อยๆ ผมชอบดนตรีที่สงบสันตินี้ หลังจากนั้นผมก็เริ่มฝึกฝ่าหลุนกง
I began to practice Falun Gong.
ฝ่าหลุนกงหรือที่รู้จักกันในชื่อฝ่าหลุนต้าฝ่า เป็นการฝึกบำเพ็ญจิตใจและฝึกสมาธิตามหลักการของความจริง ความเมตตาและความอดทน หลังจากเปิดตัวสู่สาธารณะก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทั่วประเทศจีนในทศวรรษที่ 1990 ในปี 1998 คนจีนที่ฝึกฝ่าหลุนกงมีจำนวนมากกว่าสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ พรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือ CCP ไม่ชอบเช่นนั้น และไม่ชอบที่ฝ่าหลุนกงเน้นเรื่องจริยธรรมระดับสูง CCP จึงเริ่มประทุษร้ายอย่างโหดเหี้ยมเต็มรูปแบบในปี 1999 จูเฟิงกัวถูกจับในข้อหาฝึกในสวนสาธารณะหลังจากนั้นไม่นาน และถูกคุมขังในค่ายบังคับใช้แรงงานเป็นเวลา 2 ปีครึ่ง กัวเผชิญการถูกทรมานในรูปแบบต่างๆระหว่างที่เขาอยู่ในนั้น
We were tortured.
เราถูกตำรวจทรมานด้วยกระบองไฟฟ้าเป็นเวลา5 ชั่วโมง เขาจี้กระบองไฟฟ้าที่คอผม และผมก็หลับตา ผมได้กลิ่นผิวหนังไหม้
Yes, in the air.
กัวกล่าวว่าผู้คุมวางกระจกไว้ข้างหน้าเขาเพื่อบังคับให้เขาดูขณะที่ผิวหนังไหม้ กัวถูกขังเดี่ยวเป็นเวลายาวนาน
My hand was cuffed on a ring on the
มือของผมถูกล่ามห่วงติดกับพื้นทั้งวัน ผมยืนขึ้นไม่ได้ และผมก็ไม่ได้กินน้ำและข้าวด้วย
Also the water and food.
นอกเหนือจากการถูกล่ามไว้กับพื้นแล้ว กัวยังถูกขังเป็นเวลา 100 วันกับนักโทษอีกคนหนึ่ง เขาถูกโยนออกไปข้างนอกท่ามกลางอุณหภูมิหนาวจัดโดยไม่มีเสื้อผ้ากันหนาว
I
ในเวลาเดียวกันผมถูกบังคับให้ทำงานหนักร่วมกับคนอื่น
กัวใช้ความพยายามอย่างมากในการจดจำชื่อของผู้ที่ถูกทรมานและถูกฆ่าทุกคน เฉาซึ่งเป็นเพื่อนผู้ฝึกของเขาถูกทรมานจนเสียชีวิตมีปากกาด้ามหนึ่ง
And I wrote
ผมเขียนสิ่งที่ผมและผู้ฝึกคนอื่นๆประสบบนกระดาษชำระ
on the toilet paper.
หลังจากเขียนพยานหลักฐานเกือบ 3,000 คำอย่างระมัดระวัง ผู้ฝึกในคุกคนหนึ่งก็เสนอที่จะช่วยเขาแอบนำมันออกไป ข้อมูลทั้งหมดถูกเผยแพร่ออนไลน์ให้โลกได้เห็นในเวลาต่อมา กัวก็ได้รับการปล่อยตัวหลังจากประท้วงอดอาหาร 24 วัน ซึ่งทำให้เขาเกือบเสียชีวิต ปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ในเยอรมนีและอุทิศตนให้กับวัฒนธรรมจีนในเวลาว่าง เขาวาดภาพแบบดั้งเดิม เขียนพู่กัน และแชร์ภาพอาหารสไตล์บ้านเกิดของเขา กัวยังคงต่อสู้เพื่อหยุดการประทุษร้ายอย่างโหดเหี้ยมต่อผู้ฝึกฝ่าหลุนกง เขาขึ้นพูดในงานสำคัญต่างๆทั่วยุโรปเพื่อบอกให้โลกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยหวังว่าวันหนึ่งคนจีนจะไม่ต้องเจอเรื่องแบบเดียวกันกับเขา